ไม่ต้องนั้น
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปหาอยู่หากินนะครับ <laughs> วันนี้พักผ่อนครับ
พักก่อนปีหลังปีใหม่ค่อยไป
ก็จะ ไม่มีเมนูอะไรมาให้พี่น้องดูนะครับ ก็จะเป็น เมนูกินหมูย่าง
พักยาวก่อนมันมีเวลาให้ครอบครัวลงไปหนอง
ฮะ
ลงไปหนอง
ลงจากหนองก็ได้คือเก่าหั่นล่ะกลับมาจากหนองก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ
มันมีเวลา
นี่
พักก่อนหลังปีใหม่
อันนี้เชฟแบงค์นะครับแซ่บบ่เชฟแบงค์
อร่อยครับ
กินไม่พูดไม่จาเลยครับ ของโปรดเชฟแบงค์ครับ
2 โลกับเบิด
บ่เบิด
อันนี้ใช้ ซื้อเท่าไหร่ครับซื้อมาเท่าไหร่
265 บาท
265 บาทกิโลครับ
5 โลเอ้ย3 โล
เอาทำไมได้จ่ายน้อยจังอ่ะ
คนละครึ่งไง
ฮะ
คนละครึ่ง
ใช้สิทธิ์ลุงตู่เหรอ
ลุงจ่ายให้ครึ่งนึง
<laughs> โอ้ลุงตู่จะให้ครึ่งนึงโอ้โห
ถ้าลุงไม่จ่ายก็ไม่กินไง ถ้าลุงไม่จ่ายก็จ่ายเต็ม
เงินฟรีเนาะใครจะไม่เอา
ฟรีอยู่ติ
ก็ฟรีตัว
เดี๋ยววันที่16สมัครได้
ฮะ
เดี๋ยววันที่16เขาบอกว่ามีอีกรอบ ทันอยู่บ่7
<laughs>
โมงยังบ่ทันอยู่ เต้นใช่ปะ
เชฟแบงค์แบ่งได้ปะ
18ขึ้น
ต้อง18 ปีขึ้น
เนี่ยเบิดแล้วผมอิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
อย่าเพิ่ง
โอ้ย
วันนี้ยังเหลือเยอะเลยครับเนี่ย เอามาตั้ง กิโล3 โล
โล
3 โล กิน3 คนครับ แต่ว่าผมอิ่มแล้วครับผมนะ กินบ่ได้หลาย บ่ค่อยมัก อ้วนกินแล้วมันอ้วนครับ
นี่ก็บ่กินกินได้พาขี้ริ้ว
กินตีนวะ
กินนะกินได้พาขี้ริ้ว
แบงค์เอาตีนให้แม่หน่อย
เออ
ฮะ
ตีนพ่อ
<laughs> มีตีนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ตีนไก่นะกินตีนคนไม่กิน
ตีนไก่อ่ะ
หมดแล้ว
ให้เก็บตะเกียบไว้หน่อย อันนี้เชฟเบง
วันนี้เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันหยุด ชดเชย
คนที่สี่บริสุทธิ์เชยมันสิ
วันหยุดของบริษัทนะครับ
ชดเชย
แม่บ้านก็
เขาไปชดเชยให้วันไหน
เพิ่งเลิกงานมานะครับผมก็
วัน นี้ไง
เลี้ยงลูกเลยครับ ผมก็เลี้ยงลูกไส้ <laughs> เลี้ยงลูกไส้
เฮ้ย
ลูกเลี้ยงพ่อหรือพ่อเลี้ยงลูก
เลี้ยงยากยากลูกก็ได้
ใช่ไหม
ที่ออกไปหาตาผู้สาว
พ่อเลี้ยงหรือเลี้ยงพ่อวันเนี้ย
ผมมีหรอ เลี้ยงพ่อ
แล้วพ่อหลับเมื่อไหร่ปุ๊บเอาแล้วก็แก๊กก็แก๊กไปแล้ว
ไปส่งน้อง
แหม
น้องได้
วันนี้ต้องอยู่เลี้ยงลูกนะครับวันนี้
ซักผ้าด้วยป่ะ
ซักผ้าเรียบร้อย ซักผ้าตากผ้าเรียบร้อย
โอเคค่ะ
เมียมีหน้าที่หาเงินอย่างเดียว เดี๋ยวผัวดูแลเองเรื่องครอบครัวเนี่ย
เจ๊
เออ
ไปรีดผ้าไป
เออเมียหาเงินอย่างเดียว
ใหญ่กว่าเลยดอกบุคือ
ฮะ
ได้ซื้อเตารีดมาอีกดิ ซื้อทั้งเตารีดซื้อทั้งโต๊ะดิ
ถ้าจะให้พ่อซักผ้านะ ตอนแรกนะ พ่อคิดอย่างเดียวเลยทำไงจะไม่ได้ซักผ้า
นอน
เงินเดือนออกซื้อเครื่องซักผ้าเลย เอ้าจริง พอซื้อเครื่องซักผ้าเลย
เกลียดซักมือ
พอซื้อปุ๊บแม่มาใช้พ่อตากอีก
ตากง่ายมันซักเอาเลย ซอยกันตัว
คืออันดับแรกพ่อ ขี้เกียจมากเลยซักผ้าดิ ซักผ้ากับล้างจานเนี่ย
จานมันไม่เท่าไหร่หรอก ว่าเม็ดอิ่มแล้วนะ
ย่างเรื่องของกินไม่ได้นี่
เออบ่มันคือบ่กิน
แน่ใจว่ากินรอบดึก
อืม บ่เคยกินเลยเหรอ
หาทุ่มเที่ยงคืน
อืม
นมในตู้เย็นก็เบิด
เฮ้ยนม2 ขวดหมดแล้ว
เรียบร้อย
<laughs>
โยเกิร์ตหมดยัง
ไม่ได้ไปไหนเนาะอยู่แต่บ้าน
โยเกิร์ตหมดยัง
หมดแล้ว อิ่มละ
ฮะ
อิ่มเลย
เฝ้าอิ่มเรียบหลายหนึ่งเห็นไหม
โอ้ย
เอาใส่ถุงไว้นะลูก
คอมันจะไม่มีแล้วเนี่ย
เอาใส่ถุงไว้อะ
<laughs>
ไม่ต้องเอาใส่นี่มันตู้เย็นไม่มีที่ใส่แล้ว
กิน นั่นนี่แม่กิน เบิ่งเพิ่นกินเนี่ยน้ำโคก
เดี๋ยวนี้เลิกกิน
กินขนมปัง
เอาท่อนพับใส่กันไว้
เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้กินนานแล้ว
ท่อนพับใส่กันแล้วถุงใส่นี่
ชาเขียว
แม่โออิชิมา2
รส
ขวดนะ
คือเพิ่งจะเอาของมาให้ผมจะย่างไหม
เสร็จมัน
นี่มันอ้วนเลย
เพิ่นเลี้ยงไงพี่ดิวก็บ่กินแม่ก็บ่กินก็เลยเอามาให้ มื้อนี้หัวหน้าก็เลี้ยงโออิชิผู้ละขวดบ่มีคนกิน หอบมาให้ลูก ไอ้ดิวก็บ่กิน
มากินเอาขึ้นอะไรวะ
อันนั้นของแม่เลี้ยงย่างหมู
อันนี้
อ๋อ สูงแล้ว
มันซุกไป
ก็บริการกัน2 คนนะครับ ผมอิ่มแล้วครับพี่น้อง
เปื่อย
กินได้ประมาณ 2-3 คำนั่นแหละ
แม่นติ
บ่มีนั่นไหมบ่มีแนวจวดไหม
เกิดจังแบบอันนี้ข้างเสา
โอ้หมูย่าง
ตกน้ำจิ้มไปตัวนึง
มาเอาไปเฮ็ดงานสิน่ะ
ตัก ตัก กินหมูย่าง มา
เออ
เพียบเลยเนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ย
ไปเฮ็ดงานหรือไปเฮ็ดโออะ
ทำงานเนี่ยเอาวันศุกร์เนาะ
คือว่าไปส่งมื้ออื่นก็อยู่บ้าน
ไป โอ้โหนี่
เอาเก็บ
พรุ่งนี้ฝากดู M10 ด้วยนะพรุ่งนี้ไม่ได้ไปนะ
พีเอ็มเหรอ
เพื่อนบ้านมาเล่นด้วยครับ
ล้างเครื่อง
มื้อนี้เด้มื้อนี้คนคือกระยอมกระยำ เออถ้าไปพรุ่งนี้
วันนี้สองชุด
กะดึกไปเข้าเหรอ
มีสองชุด
ขี้ข้านไปเว้ยโอ้ยไงเตะ คิวแตกเลยเมื่อวานน่ะ
เลย
มงบอลอ่ะ
แม่ต่อย
แม่นบ่แม่น
ฟุกหรือเปล่า
บ่แม่นถือกับ
ฟุกที่ไหนไม่ไปดู
โอ้ฟุกเว้ย
ฟุกจังใดบ่ไปเบิ่ง เปลี่ยนตัวลงไปปุ๊บเขา เตะมุมมานี่สะบัดปุ๊บแม่ง
เออนั่นน่ะเต็มมุมมาถือพอดี
สะบัดบอลเข้าโกแต่แม่ง น่าจะโดนหัวมันว่ะตอนสะบัดอ่ะมีไอ้นึงประกบอยู่แต่ประกบไม่อยู่ไง เร็วกว่าไง
ว่าแล้วอย่าเพิ่งดีใจ นนท์มัน อานนท์มันบ่เมื่อยเนาะแล่น
โอ้
เพราะบอลเดินสายเนาะ
แล่นแบบไม่แข็งบ่มีอาการเมื่อยอาการหยัง
เอารถเนี่ย
เออแม่งพอยิงเสมอปุ๊บแป๊บเดียว
มันแล่นผู้เดียวนะ
แม่งไอ้ คิมเปลี่ยนไอ้เชียนลงมาอีกแทนที่จะเปลี่ยนกองหลังลงไปโอ้ย แม่งเขาตีเสมอจนได้
เอบอกอยู่เบอร์15ตัวเองอะ
ฮะ
เบอร์15เหรอคน เขาบอกมันไม่ลงไปเหรอ
ใคร
เขาบอกว่าให้เปลี่ยนกันลง ไอ้ลูกน้องตัวเองแหละตัว
เปลี่ยน เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอด
เออ
เดี๋ยวน่าจะลงอ่ะ
ลงน้อยลงช่วยเขาหน่อย40อ่ะ
เขาให้คนนอกเล่นไหม
มันบ่ไหว
ฮะ
มันบ่ไหว
เตะมันเตะเนี่ย
แหมไปวิ่งอย่างดี
ละวิทย์ ก้าวขาไม่ออกละวิทย์โอ้โหจานไม่ยอมเปลี่ยนเลยว่ะ
เขาคนนอกเล่นเล่นได้ไหม
เอาไหนไอเชียนมาเล่นทีมตัวเองล่ะ
เออมาเล่นนี่แหละ
เอา ก็เห็นเสื้อมันสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอ
มันเป็นคนทำเสื้อเนาะ
แล้วมันให้คนนอกเตะด้วยได้ไหม
ไม่ได้เขาเฉพาะในบริษัท
นักศึกษายังให้ไม่ให้เตะเลย
ก็ยังไงพ่อให้ไปเจอกับน้าเอ๋อะ
โอ้บอลเดินสายมันเหนื่อย ผม
ไปไหมเดี๋ยวพ่อพาไปเดี๋ยวถ้าพ่อว่าเขาจัดเดี๋ยวพ่อจะพาไปเตะ
เล่นอยู่วิทยาลัยขาอ่อนเลย
มันก็บ่แม่นว่าไปตลอดนี่ล่ะอาทิตย์ละเทื่อ
เมื่อเช้าลูกน้องมาตัดหญ้าเหรอตัดต้นไม้เหรอทำไมไม่ตัดลงให้หมดอ่ะ
ตัดไป ตัดไปโอ้ขนุน ไอ้ไหมจองไว้สองลูกแตก
ตก
ว่าทัน มันแตก
มันสุกเหรอ สุกเหรอ
บอกมันพอมันนั่นไปมันแตก
แต่ขาต้น
มันแก่แล้วมันก็อ้าออกแต่มันไม่สุกใช่ไหม
เออ ไม่ทันเอากลับบ้านเราปีใหม่นะ แตก
ถ้าแตกมันไม่นี่มันไม่หอมหรอกนี่ผ่าเสียเสียดายเน่า
นี่ป๊อปไปแล้วอ่ะ
วันนั้น ไม่น่าผ่านเลย
ของข้าก็เน่า
เน่าไหมที่เอาลงไว้อ่ะ
เอาไว้นานเกิน ไว้นานเกิน
เหรอ
<laughs> เน่าหมดเลย
ไม่วันที่ว่า กลับมามันมาบีบ มันนิ่มนะแต่พอผ่าแล้วต้องรอให้มันหอมนี่หว่ามันถึงจะนี่
เออ เออให้มันนิ่มๆหอมๆ
พอผ่าเสร็จเอาไปไว้ มันออกกลิ่นหอมไอ้ลือบอกจะแกะมันเน่า
เออ ของเราก็เน่า
อ้าวเน่าเหรอไม่ได้ผ่าก็เน่าเหรอ
แกะ
มันแตกไง
ขนุนน่ะก็เขาต้องดมดูก่อนว่ามันหอมหรือเปล่า บางทีเปลือกมันบางใช่ไหมมันนิ่ม
ไม่ ของต๊อกที่วางลูกใหญ่ๆก็ไม่ได้แกะแล้วทำไมมันถึงเน่าล่ะ
ไว้นานเนาะไว้2-3 อาทิตย์มึง
มันสุกไหมล่ะ
สุก
แต่ไม่ได้แกะเฉยๆเหรอ
เออหามาโอเน่าเหลือแต่ไม่กี่พวงเอง
เสียดาย
เอามาชิมดูเออหวานว่ะโอ้อย่างหวานเลย
ยังไม่ได้กินขนุนเลยเดี๋ยวต้นของข้าแม่งกี่ปีแล้วเนี่ยแม่ข้ามา5
โอ้
ปีแล้วยังไม่เป็นลูกเลย
นะ
นู่น
อีหยังไปถือคิงมันถึงคือฮะ
จาก
แม่ได้ละปลูกต้นนี้ค่ะ
ทำไมต้นขนุน
มั่ว
ย่ำแม่อ้ายปลูก
แม่ไม่เคยปลูกต้นไม้ในหมู่ในบ้านตัวเอง
ยาย
ยายไหนบ้าดี
ไม่โอ๊ต
ไม่ใช่ไม้เหรอปลูกอ่ะ
แม่ฝนเอาลูกทิ้งข้างข้างกำแพงขึ้นมามีลูกนั้นลูกเท่านี้ลูกใหญ่
เนอะ
ไม่ไกลพันเลย
มาแพงไหนครับ
บ้านนอก มันดินคนละอย่างหมด
ของพี่เล็กก็หวานดีนะแต่มันภูเล็กของต๊อกก็หวานแต่ของพี่เล็กจะหวานกว่าเพราะว่าของต๊อกจะภูใหญ่
โอเคครับคลิปนี้ก็
มาชุดนี้ไม่ได้กินชุดนี้
ของต๊อกจะภูใหญ่กว่า
ไม่ได้กินชุดนี้
แต่ของ พี่เล็กก็หวาน
ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อวันนี้ก็เป็น
กินของพี่เล็กหรือยัง
กินแล้ว
การ
หวาน
หวานอยู่
มันเหมือนแบบ
รับประทานอาหารครับเย็นเย็นเย็น
บ้านๆเราอะ ภูเล็กๆ
เดี๋ยวพูดเล็ก
สบายในครัวเรือนของเรานะครับเนาะ
แต่ชุดนี้มาไม่อร่อย
ก็ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe ให้
ไม่ค่อยนี่ไม่ค่อยสุกว่ะ
ช่องพ่อเลี้ยงให้ได้ครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ
เป็นไรวะ
ไปเขาต้องคิดให้ลูก
ในการเฮ็ดคลิป ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปหาปลาครับพอดี มันหนาวไหม
ใส่นี่
มันหนาวแห้งโพด
มันโควิด
จักที่เอาคลิปหยังมาให้พี่น้องลงให้พี่น้องครับเดี๋ยวมื้ออื่นที่ไปใส่กุ้งอยู่ครับมื้ออื่นถ้าติดตามใส่กุ้งนะครับเด้อโอเคครับ
ถ้ากุ้งเขามาใส่ตอนเย็น
คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ